ก่อนละกันอันดับแรกเลย ไม่รู้ว่างานที่นี่มันให้ทำอะไรบ้างอ่านดูกฎในการเฝ้าสุสานที่นี่ในตอนกลางคืนกฎข้อที่ 1 เมื่อคุณมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว ให้คุณกวาดเศษขยะหรือว่าใบไม้บริเวณแถวสุสานให้สะอาดที่สุด และถ้าหากคุณได้ยินเสียงเหมือนมีกลุ่ม เสียงพูดหรือการสนทนากัน แล้วเราก็ขอให้คุณตบมือ 3 ครั้ง และพูดว่ากลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวเสียงนั้นก็จะหายไปเองกฎข้อที่ 2 ในเวลา2ทุ่มกว่า จะมีครอบครัวเข้ามาที่สุสานแล้วบอกกับเขาว่ารู้จักของผู้ตายมารับของเซ่นไหว้คืน แต่คุณก็ต้องเช็คให้แน่นอนว่าเป็นญาติหรือว่าคนรู้จักของผู้ตายนั้นไหม โดยให้คุณดูได้ที่ใบรายชื่อ ที่เขียนไว้คนที่ล่วงลับรู้จัก หากเช็คดูแล้วรูปภาพและชื่อตามวันที่ตรงกัน ให้คุณนำของเซ่นไหว้ให้เขาได้เลยกฎข้อที่ 3 ไม่รู้ว่าทำไม แต่ในช่วงเวลา4ทุ่มมักจะมีสุนัขเดินมาเหมือนสำรวจบริเวณแถวๆสุสาน ถ้าหากคุณเจอสุนัขอยู่ที่สุสานของใคร นั่นแหละคือผู้ดูแลที่ล่วงลับของมัน สุนัขตัวนี้สามารถเดินทางกลับบ้านเองได้